ครับ วันนี้ Wiang kosai บอนสี จะมาทำปุ๋ยหมัก ใบก้ามปู แดดร่มลมตก เย็นแล้ว ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว 5 โมง 45 จะมาทำปุ๋ยหมัก นี่วัสดุ วัสดุทำปุ๋ยหมัก ใบก้ามปู ก็มีใบก้ามปู นี่เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ไปหาใบก้ามปูมา โอ้ย ได้เยอะเลย อันนี้ก็ไอ้น้ำ EM นี่เดี๋ยวจะทำไอ้อัดกับถังนี่ อ้าย วิธีทำเลย ทำใบปุ๋ยอัดใบก้ามปู อ้าว ต่อไป ขั้นตอนที่สอง นี่ แช่น้ำ ล้างสักนิด มัน บางคนก็ทำไม่เหมือนกัน อันนี้ ตอนที่สองล้างสักนิด นี่ นี่ แดดร่มลมตกแล้ว ดูดิ พระอาทิตย์ ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว โอ้โห หมักใบก้ามปูก่อน เพื่อต้อนรับบอนสีที่ทำจำนวนไว้เยอะเลย นี่ เดี๋ยว เอาไอ้นี้เข้าถังแล้ว นี่ เอาเข้าไป ล้างสักนิด แช่น้ำสักนิด ล้างเข้าไป เดี๋ยว เอาให้หมดเลยเนี่ย ได้ถังหนึ่ง เอ้ย ต่อไป เดี๋ยวก่อน โอ้ย เอ้ย อ้าย ต่อไป ขั้นตอนที่สาม นี่ น้ำ EM ทำคนเดียว <laughs> ทำแบบไหน ใส่เข้าไป นี่ใส่เยอะๆ หน่อยก็ได้เนี่ย เราทำคนเดียวมันไม่มีผลอะไร นี่ คน คนเข้าไป คนเข้าไป อันนี้เอาใส่เข้าไปชั้นแล้ว ถ้าเราเอา เดี๋ยวน้ำ EM ลด นี่ นี่ ลดเข้าไป ลดให้ชุ่ม แต่อันนี้มันชุ่มแล้ว เราแช่น้ำทีแล้ว เนี่ย เอาทีละชั้น นี่ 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 เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จ มีความสุขกับทำปุ๋ยหมักใบก้ามปู เดี๋ยวจะไปทำที่บ้าน หาเคี่ยงสีก่อน อัดใส่ถุงขาย <laughs> ใครอยากได้ก็ทักมาเด้อ อีกหน่อยอะ จะทำใบไอ้ปุ๋ยหมักใบก้ามปูขาย ใบก้ามปูทางเหนือมีเยอะแยะ เอารถเทรลเลอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ หรือ 10 ล้อไปใส่สัก 10 คันก็ไม่หมด <laughs> อ้าว ขั้นตอนต่อไป โอ้ย ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ดูสิเนี่ย แป๊บเดียวเอง จะ 6 โมงแล้ว จะเสร็จแล้ว หมักปุ๋ยใบก้ามปู นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ปุ๋ย EM ทำคนเดียว เดี๋ยวจะทำขาย <laughs> เป็นแกลลอนแกลลอน ไข่ กะปิ ผงชูรส หัวเชื้อ แล้วมาทำแบบนี้ นี่ นี่ โอ้โห ดูน้ำสิ ดูน้ำสิ ต้องล้างนิดหนึ่ง ธรรมดาไม่ล้างก็ได้ มันเป็นปุ๋ยอ่ะ โอ้ย ตามไปเจอโน่น ไอ้อะไรอ่ะ มุมรั้วโรงเรียนอ่ะ มันไหลลงถนนอ่ะ มันไปกองอยู่นั่นอ่ะ ถ้าเป็นแมงมันก็ โอ้โห ตามมาหลายวันเนี่ย ไปเจอโน่น โอ้โห ตามมาหลายวันเพิ่งไปเจอ เนี่ย ถ้าเป็นแมงมันก็ โอ้ย ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ปุ๋ยหมักใบก้ามปูก็ใกล้เสร็จพอดี เรียบร้อยแล้ว อีกนิดนึงนี่ นี่ ดูล้างนิดนึง น้ำดำเลย ธรรมดาไม่ล้างมันเป็นปุ๋ยนะ โอ้ย โอ้โห ได้ถังหนึ่ง 17 นิ้ว ไอ้สูง 24 นิ้ว โอ้ ใหญ่เหมือนกัน นี่ น้ำ EM น้ำ EM ก็ทำคนเดียว จำสูตรเขามา มีไข่ มีกะปิ มีผงชูรส <laughs> หัวเชื้อมัน ใส่หยดทีละช้อน ช้อน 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 เป็นเดือนนู่นกว่าจะแดงอ่ะ นี่ เนี่ย เป็นเดือนนู่นนะกว่าจะแดงอ่ะ แดงเรื่อยๆ อันนี้เหลืออยู่แค่นี้ เราถ้าหมักก้ามปูเราเอาใส่บัวเนี่ย ใส่น้ำด้วยเนี่ย เนี่ย ใส่เข้าไป นี่ นี่ มันไม่มีไอ้เนี่ยอะไร มันไม่ใช่เคมี จุลินทรีย์ นี่ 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 มันเป็นอาจารย์เกษตร ได้หมดแล้วนี่ นี่ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ทำปุ๋ยหมักใบก้ามปู รอรับจำนวนบอนสีที่จะกำลังตะมุตะมิ โตแล้ว เดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเยอะแล้ว นี่เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เราก็ปิดฝา ปิดฝาอาทิตย์หนึ่ง เปิดทีนะ ถ้ามันแห้งแล้วก็เอาเนี่ย น้ำเปล่า รด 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 แล้วก็ฟื้น เป็นเดือนนั่นแหละ ธรรมดามัน 2 เดือน 3 เดือนนั่นแหละ เรามันไม่ทันใช้แล้วก็เอาทำ 2-3 วันแล้วก็เอาละ ไม่เป็นไร โอเคนะครับ นี่ปุ๋ยหมักใบก้ามปู เนี่ยได้ถังหนึ่ง ใช้ได้เยอะเลย เดี๋ยวจะไปหาอีกสัก 4-5 ถัง โอ้ย ใช้ไปเหอะ 2-3 ปีก็ไม่หมด นี่ สนใจทักมาเนอะ อยากรู้วิธีอะไร เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิป โอเคนะครับ นี่ปิดแล้ว ปิดแล้ว โอเค ครับ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่าน ที่ชมคลิปทำปุ๋ยหมักใบก้ามปูวันนี้ คงมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย ครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะ